ครับสวัสดีครับผมไม้แดงนะครับวันนี้ก็เห็นมี กระต่ายตื่นตูมเยอะนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังว่ากระต่ายตื่นตูมเนี่ย ตื่นตูมแล้วมันเสียผลประโยชน์กับประเทศนะครับ <coughs> ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น วันนี้เราก็มาดูข่าวที่กระทรวงต่างประเทศได้ขึ้นมานะครับ ซึ่งคนไทยต้องฟังข่าวไทยนะอย่าไปฟังข่าวต่างประเทศ <laughs> อย่าไปฟังข่าวกัมพูชานะไม่งั้นคุณจะกลายเป็นกระต่ายที่ทำลายประเทศนะครับ อย่าลืมนะฝากไว้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็ขอยืนยันว่าการประชุมเมื่อที่ผ่านมานะครับเรื่องของ JBC เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้มีพื้นที่1ต่อ2แสนอยู่ในนั้นแล้วก็พื้นที่ที่เป็นข้อพิพาท4จุดไม่มีนะครับ ส่วนในเรื่องถัดไปนะครับก็เนี่ยก็คือข่าวที่ไปลงในช่องช่องหนึ่งนะครับก็มีพลลำเจียนะครับท่านก็ได้ขึ้นมาเอาคำที่เขาเป็นประชุมนะครับแต่อันนี้เป็นฝั่งของกัมพูชาอย่างเดียวนะครับโดยไม่มีลายเซ็นไทยเลยนะถ้าคุณเห็นลายมือก็เป็นลายมือกัมพูชานะครับ แล้วก็มีการแปลออกมาว่าทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะใช้แผนที่ร่วมกันคือ1ต่อ2แสนตามเจตนารมณ์ของฝรั่งเศสสยามปี 1904 ก็อันนี้เขาก็โพสต์ของเขาอ่ะเขาก็เป็นต้องการเอาใจฝั่งเขาอ่ะนะแต่คนไทย <laughs> ตื่นตูมครับตื่นตูมนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า มันไม่ใช่ครับอันนั้นเขาโพสต์เราก็ต้องมาดูนะครับว่าลายมือก็เป็นของกัมพูชาแต่เมื่อคืนนะครับค่ำคืนที่ผ่านมา ทางกระทรวงต่างประเทศก็ย้ำอีกครับทั้งที่โพสต์ออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีการย้ำว่าทั้ง4จุดเนี่ย ไม่ได้เข้าไปพิจารณานะครับในประเด็นนั้นแล้วก็ไอ้1ต่อ2แสนก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในการพิจารณานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเขาก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังมีอีก4ข้อนะครับให้เราเห็นนะครับก็อันนี้ต้องหาอ่านนะครับจะได้เข้าใจเรื่องบริบทของประเทศไทยอย่า ตื่นตูมจนไม่สนใจข่าวในไทยนะครับเอาแต่จะด่านายกแพทองธารด้วยความเกลียดชังนะอันนี้ทำลายประเทศนะครับ เกลียดชังคนอื่นก็ทำลายประเทศตัวเองได้เนาะอันนี้น่ากลัวกว่านะ แล้วก็คำสรุปสุดท้ายเนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศก็รู้สึกผิดหวังต่อกัมพูชานะครับที่ การนำนะครับเรื่องของพื้นที่4จุดนะครับที่จะขึ้นไปทาง ICJ นะครับพูดง่ายว่าศาลโลกนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเขาก็มีความรู้สึกผิดหวังนะครับของกระทรวงต่างประเทศแต่ไม่เป็นไรเราก็ถือกรอบ MOU 43 ไว้ก็การประชุมเนี่ยเรายึดกรอบ MOU 43 ว่าด้วยบก MOU 44 ว่าด้วยทะเล แต่ถ้าใครบางคนไปยุบอกว่าเอากรอบพวกนี้ทิ้งแสดงว่าคุณกำลังทำร้ายประเทศนะ เพราะเขาครอบกรอบนี้กัมพูชามาตั้งหลายปีแล้วครับครอบให้อยู่ด้วยกันแล้วก็นี่เขาก็ละเมิดมาดินแดนโนแมนแลนด์เนี่ยที่เขาไปขุดโคเรียบางคนบอกทำไมปล่อยให้ขุดอยู่นั่นก็จะจับโจรนะครับโจรกำลังจะทำอะไรเราก็ถ่ายภาพไว้มีภาพดาวเทียมมีเอกสารมีหลักฐานหมดแล้วครับจนนานาอารยประเทศทราบหมดแล้ว ว่าไทยไม่ได้เป็นผู้เริ่มก่อนแต่เขาเนี่ยขุดคูเรีย ก็ปล่อยภาพมันฟ้องไงครับ เนี่ยเห็นไหมครับจะจับโจรก็ต้องรอให้โจรทำความผิดสำเร็จแล้ว <laughs> ก็ภาพไปยืนยันนะคนไทยอย่าคิดอะไรเยอะไปบางคนก็ไปด่านายกแพทองธารปล่อยให้ขุดได้กันไงขนาดนี้ อันนี้ก็กระทรวงต่างประเทศก็ออกมายืนยันเหมือนเดิมนะครับว่ามันเป็นความเข้าใจผิดนะที่เราก็จะมาพูดเรื่องของ1 ต่อ 2 แสนอะไรเนี่ยก็วันนี้ก็บอกแล้วนะครับแล้วก็4จุดที่เป็นข้อพิพาทนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับมิได้ไปนำไปหารือพูดง่ายว่าไม่ได้ไปหารือเรื่องพวกนี้นะครับ นายกแพทองธารก็ยังมาพูดถึงเรื่องของที่เขาจะเอาชาวกัมพูชากลับบ้านแล้วก็มีข่าวว่าจะกัมพูชากลับบ้านนะครับแรงงานกัมพูชาประเทศไทยเปิดรับความหลากหลายต้อนรับแรงงานนะครับต่างชาติให้ความดูแลสวัสดิการแรงงานที่เดินทางเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามสิทธิและยึดหลักสิทธิมนุษยชนตลอดมาอันนี้ก็คือคำเกริ่น ตบท้ายด้วยว่ารัฐบาลไทยเนี่ยไม่เคยมีแนวคิดผลักดันแรงงานต่างด้าวและประเทศใดออกนอกราชอาณาจักรแต่หากมีประเทศใดออกมาตรการเรียกแรงงานกลับบ้านและมีงานรองรับถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพที่แรงงานแต่ละประเทศจะตัดสินใจและอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของรัฐบาลนั้นเป็นไงล่ะ มีแอบเหน็บด้วยนะ ถ้าคุณจะเอากลับไปคุณก็ต้องรับผิดชอบเองนะเรื่องสิทธิเรื่องตกงานเรื่องเรียกร้องอะไรไม่มาเรียกร้องแล้วนะครับเพราะคุณดึงกลับไปถูกไหมคุณผิดอ่ะ นี่แหละครับแล้วก็ยังมีโพสต์ซ้ำเนี่ยนะครับจากเนชั่นนะครับอิงโต้ฮุนเซนเรียกแรงงานกลับก็รับผิดชอบเอง คุณอย่าบอกว่าเขาเป็นคนอ่อนแอนะครับ เนี่ยนะก็เรียกว่าเสือครับเดี๋ยวช่วงท้ายจะรู้ว่าเสือคืออะไรนะครับอันนี้คืออาจารย์ดร.วีรพัฒน์นะครับมันมีตัวอย่างของ ที่มีข้อพิพาทกันนะครับ ตัวอย่างคดีศาลโลกเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับทะเลาะกันคือปากีสถานฟ้องฝ่ายเดียวนะฟ้องฝ่ายเดียวด้วยนะอ้างว่าอินเดียยอมรับก็ไปบอกว่าอินเดียยอมรับเหมือนเมื่อกี้เลยครับ เสร็จแล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ศาลไม่รับครับก็นี่แหละครับคือสิ่งที่พวกคุณก็ต้องทำความเข้าใจนะครับอย่าไปตื่นเต้นกับเขาเขาจะไปฟ้องกันเรื่องของเขานะเราไม่รับอ่ะ <laughs> เราไม่รับเรามีกรอบการเจรจาอยู่แล้วก็ครอบกันไว้ตั้งแต่43แล้วก็ครอบทางน้ำด้วย44ไง แล้วคนไทยตื่นรู้หน่อยนะครับ อันนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่งครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยคว่ำบาตรคว่ำเลยนะครับบาตรศาลโลกจุดแตกหักความยุติธรรมเนี่ยเขาก็ไม่รับศาลโลกไทยก็ทำได้ครับไทยก็ทำได้ อีกเรื่องหนึ่งครับวันที่ 11 ถึง 13 ที่ผ่านมาจะมีการซ้อมรบระหว่างไทยกับโทษทีระหว่างกัมพูชากับจีน แต่มีไหมครับไม่มีเอ๊ะแล้วทำไมจีนถึงไม่ไปแล้วมีคำพูดคล้ายๆเหมือน มาคุยกับไทยหรือเปล่าหรือไทยไปแอบคุยอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่คำพูดของจีนก็คือสันติคือทางออกสถานทูตจีนขอไทยกัมพูชาแก้ไขข้อพิพาทผ่านการเจรจาก็นี่ไงครับ จีนโพสต์มาเราก็ไปเจรจาสิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่ากัมพูชาเนี่ย โดนเพื่อนบ้าน รู้หมดแล้วว่าคุณเป็นผู้ลุกล้ำก่อน คุณอย่าลืมนะครับสิ่งที่ไทยทำก็คือทำให้ทุกอย่างปรากฏบน สายตาชาวโลกเป็นสิ่งจำเป็น จำเอาไว้นะครับ แล้วเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะครับก็มีการประชุมเลยครับเรียกเอกอัครราชทูตมาและกงสุลใหญ่มามีการประชุมโอ้โหครั้งใหญ่เลยครับเอามาทั้ง ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศไทยที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยเอามารวมกัน การประชุมครั้งนั้นเนี่ยนายกแพทองธารมอบนโยบายเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยทั่วโลกนะครับเน้นการทูตเชิงรุกนี่คือหัวข้อนะครับในวันนั้นยึดหลักสันติไม่หาเรื่องใครเป็นไงอ่ะเหน็บไหม ฝากทูตสื่อสารโลกด้วยก็คือฝากให้ทูตเนี่ยไปช่วยสื่อสาร ช่วยไทยเนี่ยช่วยเหลืออะไรกัมพูชาบ้าง อ่ะ คุณดูนะครับนี่คือเรียกมาครั้งเดียวคุยครั้งเดียว100 กว่าประเทศเป็นยังไงครับเจ๋งไหมแต่คุณไม่ชมนะแล้วแต่คุณนะ วันที่ 13 มิถุนายน 2568 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและมอบนโยบายในพิธีปิดการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลกประจำปีพ.ศ. 2568 ก่อนที่จะไปประชุมนะ <laughs> คุณจับตาสัญญาณอะไรคุณว่าเขาไม่เป็น การเมืองอะครับนี่คือถ่ายภาพให้ดูอีกนะว่าทั่วโลกมารับรู้หมดแล้ว <laughs> ตื่นนะ กระต่ายตื่นนะเสือเนี่ยเวลามันจะจับเหยื่อนะเขาจะนิ่งแล้วค่อยกระโดดตะครุบแต่มันมีสัตว์บางประเภทครับเอาจนชาวบ้านรำคาญเอาฝากให้คิด